คราวก่อนนั้นฉันเพียงนอนอกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้ เจ้าเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เราจะเข้าสู่ช่วงเพลงเร็วๆกันแล้วนะจ๊ะ พร้อมกันหรือยัง อ๋อลืมไปเลย ย่าบอกว่ากระซิบกระซิบนะคะ อยู่ไหน ย่าบอกว่าจะมีหลายกลุ่มเลยที่รักหนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังเงียบ